สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม จะพาไปดูอะไรบางอย่างนะ ผมว่าทำไมคันผมบางทีมันทะลุไปงั้น <laughs> ผมว่าอันนี้อาจจะเป็น ตัวสาเหตุก็ได้ <laughs> ดูรอย ดูรอยดูรอย <laughs> ลูกพี่เขาเดินข้ามโอ้โหเหยียบซะเป็นร่องเลยนี่ ดูรอยเท้าโอ้โหอย่างใหญ่ ดู นี่เดินลงขึ้นมานี่ เดินมาจากนู่น เดินมาจากนู่นแล้วก็เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ แล้วก็เหยียบคันนี่ ดูรอยดูรอยดูรอย แล้วก็เดินมานี่ แล้วก็ข้ามมานี่อันนี้ท้องติด ท้องติด <laughs> นี่รอยเท้าหน้าเหยียบตรงนี้ ดู ปุ๊บ ก็เดินไปตรงไหนต่อ เหยียบตรงนี้แล้ว เหยียบไปไหนต่อวะไม่เห็นมีรอย หรือว่ามาสุดแค่ตรงนี้แล้วก็ย้ายกลับไป โอ้นี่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  นี่ ตรงนี้โอ้โห ไปนี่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  เดี๋ยวละ ปั๊บ ปั๊บ เหยียบมานี่ปั๊บโอ้โหนี่นี่นี่สุดเลยตรงนี้ ไปไหนกัน โอ้นี่นี่ไปละ สุดเลยตรงนี้ แล้วก็ไปนี่ต่อ แล้วก็มาตรงนี้ พี่ใหญ่มาเดินตรวจงาน <laughs> เป็นยกร่องนะครับ150ไร่แปลงเก่านะ ปักหลักไว้ละ อันนี้ผมไล่วางท่อเสร็จละท่อระบายน้ำออกจากที่ ปักหลักที่เนี่ยมันทำง่ายนะครับ นี่เป็นหลักกลางร่องนะครับท้องร่องที่เราจะขุด นะครับท้องร่องที่ รถไถวิ่ง รถกระบะวิ่งนะฮะ ส่วนในหลักยาวๆใหญ่ๆนี่ก็เป็น ร่องที่เขาจะปลูกนะครับ ร่องก็มีแนวยาวไปงี้ ยาวไปงี้ นะครับผม ส่วนร่อง หลักใหญ่ๆคือเป็นร่องที่ปลูกทุเรียนนะครับ ร่องตรงนี้คือปลูก ส่วนในหลักใหญ่ๆสองข้างติดๆกันนี้คือเป็นถนนผ่ากลาง ถนนผ่ากลางไปตรงนู้นนะครับจากนู้นมาเห็นไหม นี่คือถนนผ่ากลาง กลางที่ ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นจุดหนึ่งแล้วก็ หัวที่ท้ายที่ โอเคครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ